พอไอสัตว์พอแล้ว โอ้ยเฮียมึงให้กูสักดีๆสักวันหนึ่งเถอะโอ้โห
ไม่มีอะไรทำเลยลูกพี่ปั่นประสาทปั่นประสาทเล่น
โอ้
นี่
ย
ไงพี่แสนซิ่งไหม
เออ
มึงโดนหัวนมไปเป็นไงซิ่งเลย
เออ
แหม
โอ้โห แหม เอาใหญ่ เอฟ ซี ดิ
เรื่อง
เอฟ ซี เขาจะคิดว่าช่องกูเป็นช่องมึงไปแล้วเนี่ยไอชิบหายเอ้ย โอ้โห
ดื้อจริงๆแต่ละวันเนอะ
เอาเอาเอาอีกทีเอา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  พอแล้ว โอ้เอาเอามาดูลายกันดีกว่าอันนี้ก็รอบนี้มาเติม เติมให้แน่นนะตอนนี้มันยังไม่เสร็จในบางส่วนมังกรทองนะลายเนี้ย เป็นมังกรทอง เหลือเยอะอยู่เหลือเยอะอยู่ เก็บรายละเอียดอะเยอะตอนเนี้ยตอนเนี้ยสีรองพื้นสีรองพื้นอ่ะเสร็จไปเกือบหมดแล้ว แต่ก็เหลือเก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดเยอะอยู่นะอ่ามาดูกัน ดูลายนะไม่ใช่ดูไอ้โอ้กูหัวจะปวด <laughs> กูรั่วเลยเนี่ยโอ้